เปิดได้เลยครับ
วิทยาคม ดิฉันนางสาวชลินทา นวสวัสดิ์ ประธานสภาเด็กและเยาวชนตำบลคลองใหญ่ ขอขอบพระคุณท่านที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด ในระดับอำเภอ สร้างเครือข่ายเด็กและเยาวชนในพื้นที่ เพื่อป้องกันและแก้ไขการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น และเพื่อให้เข้ากับบริบทวัยเจริญพันธุ์ 2. เพื่อสร้างแกนนำเด็กและเยาวชนให้เฝ้าระวังสำหรับการจัดอบรมในครั้งนี้ ผู้เข้าร่วมการอบรมจำนวน 30 คน ประกอบด้วย
เรียนท่านครับ เด็กและเยาวชนตำบลคลองใหญ่ เพื่อป้องกันแก้ไขและเฝ้าระวังการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นประจำปี 2566 ในวันนี้ จากการกล่าวรายงานของประธานสภาเด็กและเยาวชนตำบลคลองใหญ่ทำให้ทราบว่าสภาเด็กและเยาวชนตำบลคลองใหญ่ เห็นความสำคัญของการสร้างแกนนำและเยาวชน แก้ไขและเฝ้าระวังการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ทางสภาเด็กและเยาวชนตำบลคลองใหญ่นะครับ ได้มาเชื่อมโยงเนี่ยค่อยๆหายไปเนาะนะครับ ก็เดี๋ยว
มีไหมคะอาจารย์ไม่มีใช่ไหม
ยังเดี๋ยววันที่ 12มีไปที่เทศบาล
อ๋อเดี๋ยวนะคะ ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มงานนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าพี่เยอะหน่อย
ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่ตรวจทำไมที่เพ
อ๋อ น้องๆคิดว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแต่ได้เยอะอยู่นะเนี่ย ใครไปอบรมที่โรงพยาบาลมาแล้วบ้างคะช่วง2-3 เดือนที่แล้วเอาตามความคิดเราเลยนะคะ
ความมั่นใจในตัวเองครับผมคิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเพราะว่าตอนเด็กเราสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้แต่พอโตมาเราแคร์คนรอบข้างมากเกินไปเราไม่สามารถทำเหมือนตอนเด็กๆได้ความมั่นใจในตัวเอง
มีความรู้สึกอายใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับแล้วก็มีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงก็มี
น้องๆเนี่ยเหมือนเราจบสไลด์นะคะอาจจะมีการยิงคำถามไปก็ได้นะคะฉะนั้น